ก็เดี๋ยวเรามา อาสอบถามความรู้สึกจากการที่ได้มาอบรมการทำ WiFi ด้วย IP-COM นะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ครับ ความรู้สึก
ก็ ก็ปกติก็ไม่ได้ทำธุรกิจเลยนะฮะ
ครับผม
ปกติจะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ แต่พอได้มา
อืม
เอ่อ training ในส่วนนี้ก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับผม
อืมครับแล้วแบบ
กับเกี่ยวกับอุปกรณ์ของ IP-COM นะครับ
ครับแล้วจากจากเดิมนี่คือรู้เรื่องแบบ network หรือ WiFi อยู่บ้างแล้วบ้างไหมครับ
มีอยู่บ้างนิดหน่อยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของ
มีอยู่บ้าง
บ้านพักอาศัยทั่วไปเล็กๆ ไม่เหมือนกับยังไม่ยังไม่ได้เคยจับธุรกิจกับพวกอพาร์ตเมนต์หรือ โรงแรมโรงแรมใหญ่ๆอย่างนี้
โอเคก็เดี๋ยวมาสอบถามความรู้สึกกับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่วันนี้ครับ
นะครับ
ก็ได้ความรู้ใหม่ ๆ เพิ่มเลย
อืม
คือจากผมไม่ไม่รู้จักไอ้ตรงจุด ไอ พี เลยเลยเนี่ยครับ คือตอนนี้ได้ความรู้ที่เยอะมาก
อ๋อครับ
คือต้องขอบคุณทาง IP-COM มากเลยที่ให้ความรู้ตรงนี้เพิ่มเติมเยอะเลยครับ
โอเคครับ
ครับ
ก็ถ้ามีโอกาสรอบหน้ามาแน่นอนนะครับ
ก็มาครับมาครับมาขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมครับได้ขอบคุณมากครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ วันนี้ก็ถือว่าผมได้เรียนรู้ Brand ใหม่ๆนะครับซึ่ง
อืม
IP-COM เนี่ยผมยังไม่เคยจับปกติก็จับแค่พวกอ่า Ubiquiti EnGenius MikroTik อะไรพวกเนี้ยครับก็วันนี้ที่ตั้งใจมาก็คือสนใจใน Brand IP-COM เลยเพราะว่าดูจากราคานะครับเนาะราคามัน
ราคา
คุ้มค่าเพราะว่าตอนนี้ลูกค้า ค่อนข้างจะงบที่จะน้อยจำกัดอ่าครับ
จำกัดใช่ ทุกวันนี้ก็ทุกคนก็ลดแบบว่าไม่ไม่ค่อยอยากจะใช้จ่าย
ใช่พอ พอเราเสนอ Ubiquiti เสนอ MikroTik ไปเรื่องค่า
อ่า
setup ระบบอะไรมันก็แพง
ครับ
แล้วก็การ service ที่เราจะต้องวิ่งเข้า service เองถ้าไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับผมก็
นะก็ถือว่าเติมเต็มในธุรกิจของเราเองครับตรงไหนที่ที่ที่เป็นจุดที่พี่ชอบมากครับในการ
ใช่ครับ
เอ่อคือความ
อบรมครั้งนี้
ง่ายและก็สะดวก
สะดวกใช่ไหมครับ
ครับดูในเบื้องต้นในเรื่องของรูปลักษณ์ของทางด้านฮาร์ดแวร์ ก็คิดว่าน่าจะติดตั้งง่ายนะครับการ config ก็
อืมครับผม วันนี้
ก็ไม่ไม่ยากนะครับ
ทำหลายๆ feature ในในเวลาแค่ครึ่งวันเองแป๊บเดียวเองใช่โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ